ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนสองห้าห้านะครับ ตอนนี้รอห่วงทางสะดวกก่อนนะครับก็จะเดินทางต่อนะครับ ขบวนสองห้าห้าจอดหลีกที่ทางสองนะครับ กำลังรอห่วงทางสะดวกจากเจ้าหน้าที่นะครับ มาแล้วนะครับห่วงทางสะดวกนะครับ เดี๋ยวขบวนสองห้าห้าเมื่อได้รับห่วงทางสะดวกแล้วนะครับก็จะเดินทางออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ห่วงทางสะดวกกำลังมาแล้วนะครับ ออกเดินทางครับขบวนสองห้าห้าธนบุรีหลังสวนนะครับ เดี๋ยวสองห้าห้านะครับจะออกประแจ หมายเลขแปดนะครับ เข้าสู่ทางประธานนะครับสองห้าห้านะครับ ไว้อีกหน่อยถ้าทางคู่เสร็จนะครับก็ไม่ต้องมานั่งหลีกกันนะครับก็วิ่งสวนกันได้เลยนะครับก็จะทำให้ขบวนรถ ไม่เสียเวลานะครับ หลังจากทางคู่เสร็จอาจจะต้องมีการปรับเวลากันใหม่ นี่นะครับขบวนสองห้าห้านะครับ ออกจากประแจหมายเลขแปดนะครับเข้าสู่ทางประธานนะครับ มุ่งหน้าหลังสวนนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ